สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทำกินง่ายสไตล์พี่ทิพย์นะคะ วันนี้พี่ทิพย์มีเมนูง่ายๆมาฝากอีกแล้ว ต้มกะทิกุ้งใส่ตะไคร้นะคะ อร่อยแน่นอนนะคะ สูตรนี้ส่วนผสมหาง่ายด้วยนะคะทุกคน วันนี้พอดีพี่ทิพย์ไม่ได้ถ่ายตอนแรกนะ ก็เลยมาถ่ายตอนที่จะชิมเนาะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ไปเลยค่ะ นี่ก็คือเครื่องปรุงทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวพี่ทิพย์จะแปะไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ซอยตะไคร้ก่อนค่ะ ก่อนนะคะพริกหั่นแฉลบนะคะ จากนั้นเรามาปอกกุ้งกัน จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาผ่าหลังกันนะคะ เราเส้นสีดำออก อันนี้ออกไปแล้วเห็นไหมคะ โอเค เมื่อผ่าหลังเสร็จแล้วเดี๋ยวเราล้างให้เรียบร้อยมาทำกันนะคะ ตั้งหม้อเลยค่ะ แล้วก็ใส่หางกะทิเลยนะคะ กะทิเดือดแล้วก็ใส่กะปินะคะ เกลือป่นค่ะ คนให้กะปิละลายนะคะ ให้เข้ากันหน่อย จากนั้นใส่กุ้งค่ะ กุ้งใส่ได้เลย ตะไคร้ พริกแดง เมนูง่ายอีกแล้ว เมนูที่ง่ายอีกแล้ว ทำกินง่ายสไตล์พี่ทิพย์จริงๆอ่ะ ค่ะ พอเขาเดือดเราก็ปรุงรสเลยนะคะ น้ำมะขามเปียก น้ำปลา น้ำตาลทราย ผงขมิ้น เติมหัวกะทิเลยค่ะ เราก็คนพอเข้ากันนะ ง่ายไหม เสร็จแล้ว ทุกคนง่ายไหมคะสูตรนี้ โอ้โห สุดยอดอะง่ายมาก ตะไคร้ก็ใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ โอเค เดือดอีกครั้งก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดือดแล้ว สุกแล้ว เดี๋ยวเราไปชิมกันได้เลยนะคะ เรียบร้อย ทีนี้เราไปชิมกันได้เลยนะคะ และแล้วก็มาถึงเวลาชิมนะคะทุกคน เดี๋ยวพี่ทิพย์จะชิมให้ดูนะว่าอร่อยไหมนะ ทั้งเปิดทั้งปิดในโต๊ะเดียวกันเลยวันนี้เนาะ ไม่ถือกันนะคะ นี่ กุ้ง กุ้งตัวโตๆ สองตัวเลย กินข้าวน้อยวันนี้เพราะว่า ช่วงนี้มันน้ำหนักขึ้น <laughs> ช่วงนี้น้ำหนักขึ้นอ่ะ โอเคกินเลย วันนี้พี่ทิพย์ใช้ผงขมิ้นนะคะ ไม่ได้ใช้ขมิ้นสด ในสูตรนี้ใช้ผงขมิ้นนะ ทุกคนถ้าทำขายทำได้เลยนะคะ ชิมเลยค่ะ หอม อร่อยง่ายและอร่อยด้วยนะคะ ทำได้เลยนะคะ ถ้าใครกลัวว่าจะเลี่ยนหรือว่าจะจืด เพราะว่าเป็นต้มกะทิก็ใส่พริกแดงที่เราหั่นแฉลบลงไป กินไปด้วยได้เลยเนาะ เนี่ยพี่ทิพย์ใส่ไปด้วย อร่อย กุ้งล้วนเลยวันนี้ อร่อยจริงๆ ค่ะ วันนี้พี่ทิพย์จบคลิปแค่นี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดคอมเมนต์ให้พี่ทิพย์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ